ไส้กรอกไปทานไหม อ่ะพี่
เอาอันเดียวพอ
ให้หมดเลยพี่เพราะผมเอากลับกรุงเทพมาผมเอาแค่สุกๆไป ให้พี่ ครับขอบคุณมากครับ ป้าเขาขายอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรวะน่ะ ไส้กรอกหรือ หรือกุนเชียง หรืออะไรวะน่ะ แล้วป้าเขาขายใครเนี่ยดูดิ นี่ นี่มันเส้นถนนใหญ่เลยนะเนี่ยมีแต่รถยนต์คือเส้นขากลับจากโคราชคือผมจะมุ่งหน้ากลับบ้านคือดอนเมือง เผอิญเจอป้าเขา นั่งเงียบเหงาอยู่เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาขายอะไรนะไป สวัสดีครับป้า ซื้อของหน่อย นี่มันอะไรครับไส้ไส้กรอกหรือ ไส้กรอก ไม้เท่าไหร่ครับ สิบห้าบาท เอาไม้หนึ่ง ไม่ต้องใส่ถุงอะลองกินเลยอร่อยไหม เปรี้ยวไหมครับ
อันเปรี้ยวก็มีไม่เปรี้ยวก็มีอันนี้ไม่เปรี้ยว
เอาเอาเปรี้ยวเอาเปรี้ยวให้ไม้หนึ่งลองชิมหน่อย อ่า หอมดีนะไม่เอาผักครับไม่เอา อือขายทุกวันไหมป้า
เสาร์อาทิตย์หยุด
เสาร์อาทิตย์หยุดอ๋อ มันเงียบ ขายหมดปะเนี่ย
บางวันก็หมดบางวันก็ไม่หมดเอาแน่ไม่ได้
อะไรนะ
บางวันก็หมดบางวันก็ไม่หมด
อ๋อแล้ววันนี้ขายถึงกี่โมงเนี่ย นี่สี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้ย
หมดเนี่ยขายถึงกี่โมงเนี่ย
วันนี้จักแน่ใจว่าจะหมดหรือไม่หมดเพราะมีตลาดนัดด้วย
อ๋อใช่เมื่อกี้ผมก็เดินตลาดนะซื้อกับข้าวมา
บางวันก็หมดเร็วบางวันก็หมดข้าวแน่ไม่ได้
แล้ววันนี้กลับกี่โมง
วันนี้ออกมาบ่ายโมง
บ่ายโมงนี่สี่โมงเย็นแล้วกลับกี่โมงวันนี้คาดว่า
คาดว่าคงจะมืด
กลับมืดเลย เคยกลับมืดกี่โมงดึกกี่เลย
ทุ่มกว่า
ทุ่มกว่าโอ้โหต้องขายหมดเลยใช่ไหมแต่ถ้าไม่หมดทำไง
ถ้ามันเหลือดิบมันก็ดี
อ๋อถ้าเหลือดิบก็เก็บไปได้แต่ถ้าอย่างนี้ต้องให้หมดเลย
กินหมด
อืมผมเหมาหมดเลย เชื่อไหม เหมาหมดเลยถ้าผมเหมาหมดเลยป้ากลับมาเนี่ยกลับไหม
ถ้าตอนเย็นถ้าว่าขายนั่นแล้วเออเป็นไรหรอ
น่าผมเหมาหมดเลยผมเอากลับดอนเมืองผมมาจากกรุงเทพมาเนี่ย ดูป้ายทะเบียนผมเนี่ยมาจากกรุงเทพ ผมมาไหว้ยะโม ใช่เหมาป้าหมดเลยป้าเก็บกลับบ้านเลยไอ้ตรงเนี้ยไอ้เนี้ยอันเนี้ยไม่ต้องย่างเดี๋ยวผมเอาไปให้แม่ผมอันเนี้ยป้าใส่ถุงเลย เสาร์อาทิตย์ไม่ขายแล้วยาย ทำไมเสาร์อาทิตย์ไม่ขายคนเยอะเสาร์อาทิตย์อ่ะ
คนงานไม่ค่อยมีบางทีอาศัยคนงาน
อ๋ออาศัยคนงาน ไอเนี่ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
พักสลิดจ้ะ
ผักสลิด นี่นะผักสลิด อ๋อ โอเคเอาหมดเลย เพราะแม่ผมชอบทำข้าวมาเหมาตู้ด้วยได้ไหมไม่ได้เหรอ สุดยอดทำเอง แล้วบ้านยายคนโคราชเลยปะเนี่ย คนโคราชเลย อยู่ที่ไหนอยู่ตอนนี้อยู่อำเภออะไร
เนี่ยอยู่ ข้างหลังนี่
อยู่ข้างหลังนี่ ออกมาขายเยอะไหมพวกเนี้ย
แต่ก่อนมาวางขายก็ไม่มีตู้แล้วก็วางแต่นี่อย่างเดียว
อืม
ลมพัดไปพัดมา
ผงฝุ่นอีกอืมยายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หกสิบสี่
หกสิบสี่ รับเข้ามาหรือของยายทำเอง
รับเข้ามาจ้ะ
รับเข้ามา
ตรงนี้ก็ต้นก็ว่าอย่างนี้จ้ะ
พี่เอาไหม เอาผมให้เพราะผม เอาเอาเลยพี่ เอาเลยพี่เอายานก็ได้เอาไปเลย
อยากกิน
อ๋ออยากทานนะพี่เอาไปเลยผมให้ครับ เหมายายมาแล้วพี่เอาไปเลยครับเอาไปอีกอันนึงก็ได้พี่ ครับเอาไปผมเอาไปไม่ต้องไหว้ผม เอาไปเลยพี่สองอันสามอันก็ได้พี่
พอแล้วค่ะเอาไปเลยจะไปแจกเขา
ครับ เอาไส้กรอกไปทานไหมพี่ ไส้กรอกไปทานไหม อ่ะพี่
นี่เอาอันเดียวพอ
ให้หมดเลยพี่เพราะผมเอากลับกรุงเทพมาผมเอาแค่สุกๆไป ให้พี่ ครับขอบคุณมากครับ เอาร้อนๆเลยพี่
เจอคนใจใจดี
ครับใส่ใส่ถุงเลยครับ ผมเอาแบบไม่สุกไปไงกลับกรุงเทพพี่เพราะว่าอันนี้ก็กินระหว่างทาง มากรุงเทพครับ เห็นยายเขานั่งเงียบๆก็เลยอุดหนุนยายหน่อยแต่แรกขี่ผ่านไปแล้วเลยถอยหลังกลับมา
เจอ ใจดี
นี่ครับ
เอ้า
เอาไปเลยไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
สาธุ
ครับครับ เอาอีกได้เลยพี่นะ
พอแล้วค่ะ
เก็บเก็บไว้ตู้ก็ได้พี่เพราะว่าเอาไปไม่ค่อยมีคนทำอะไรพี่อ่ะ โอเคครับ
ขอให้โชคดีร่ำรวยมีความสุขมาก
ครับ ครับครับ
ทำอะไรก็ให้เจริญ
ครับพี่
สี่สิบห้า
อันนี้ด้วยในที่ผมกินนะเอาไป กินได้หมดเดี๋ยวผมนั่งกินในรถไปเรื่อยๆ
สี่สิบห้า แปดร้อย
เอาเครื่องคิดเลขไหมยาย
ย้ายที่ไม่เป็น
เดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขให้ มายายเท่าไหร่มั่ง
อันนี้สามสิบ
อันนี้สามสิบไม้
จ้า
สิบห้าคูณสามสิบ อันนี้อันนี้สามสิบอ่าอันนี้เท่าไหร่กี่ไม้
เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อ๋อทั้งหมดสามสิบไม้อ่าเดี๋ยวก่อนนะไม้สิบห้าใช่ไหม
จ้า
สิบห้าคูณสามสิบ สี่ร้อยห้าสิบอ่าแล้วไหนอีก
อันนี้อีกสิบ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้สี่ร้อยห้าสิบนะอ่ายายจำไว้นะสี่ร้อยห้าสิบอันนี้สิบไม้ อ่ารวมนี่ยัง
สี่สิบแปดไม้ทั้งหมด
เอาทั้งหมดสี่สิบแปดไม้เลยเอาใหม่ สิบห้าคูณสี่สิบแปด เจ็ดร้อยยี่สิบ อ่า
กะลิ ร้อยหนึ่ง
แล้วก็นะ เจ็ดร้อยยี่สิบบวกอันนี้ร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อย อ้าวไหนอีก
อันนี้จะเอาแค่ที่บาทออก
อันนี้ห้าสิบบาทเนาะบวกห้าสิบบาท แล้วกับแปดร้อยเจ็ดสิบ อันนี้กระหล่ำนี่แถม
แสน
อ่าโอเคแปดร้อยเจ็ดสิบนะยาย แบงค์ร้อยนะยาย จะได้ไม่ต้องทอน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ให้ยายพันหนึ่ง โอเคนะ ครับสวัสดีครับ ครับขายดีนะยายนะ ครับ
ค่ะถึง
ครับ
ไปไหนมาไหนก็เดินทางปลอดภัย
ครับสวัสดีครับ ไปแล้วยายโชคดีนะครับ
เดินทางปลอดภัย
ครับขายดีทุกวันนะยายหมดทุกวันเลยนะ ไป ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรยาย ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเพื่อ ใครก็ผ่านมาอุดหนุนยายบ้าง ตรงนี้เรียก
ใบใบพัด
ใบพัด
ชุมชนบ้านเรียบ
ชุมชนบ้านเรียบอ๋อยายขายตรงนี้จันทร์ถึงศุกร์ อ่าเสาร์อาทิตย์ไม่ขายโอเคเดี๋ยวเผื่อใครอยากกินจะได้มาอุดหนุนยายอย่างนี้บ้างโอเคนะยายผมไปแล้วกลับแล้วครับสวัสดีครับครับครับ